ก็ไร่สุขสันต์มหัศจรรย์พันไม้นะ ไร่พี่ ก็พามาชมเล็กๆสั้นๆละกัน ก็ในนี้ มุมกาแฟยามเช้า น้ำอันเนี้ยลอยน้ำ ตอนแรก ติดไอ้นี่ไว้ตอนกลางคืนโซลาร์เซลล์มันจะมีไฟโคมอะเห็นรอยน้ำไหม น้ำท่วมขึ้นมาแล้วน้ำมันมีร่องรูน้ำระบายออกตรงนั้นน่ะ ตรงนู้นริมนู้น มันออกไปตามนั้นเนี่ย อันนี้เพิ่งปิดทางออกไป ก็ โอ้ย อันนี้ บันได ท่วมขึ้นมาจนเหลือแค่ขั้นเดียวเอง จริงๆมันมี5ขั้น ตอนนี้มันก็เหลือแค่2ขั้น สูบไปได้ประมาณนี้ ก็ นี่ พื้นที่10ไร่ อันนั้นศาลา อันนั้นเป็นดงดอกไม้ ในนี้ก็ ปลาคาร์ฟอยู่ในนี่แหละ อันนั้นพุปิดพุไปก่อน ฝนตก มีโอกาสมาเที่ยวได้นะ ไร่สุขสันต์มหัศจรรย์พันไม้ ก็ ประมาณนี้แหละ ก็ ตะกี้ถ่ายจากมุมนี้ ตั้งเขามาอีกแล้วเห็นไหม มือตื้อๆที่นี่ ฝนตกโคตรแรงเลย อันนี้อาหารปลาคาร์ฟ ก็ให้อาหารมันตรงนี้ เวลานั้นก็ดีดนิ้วเรียกมันก็มา แต่ว่า <laughs> เช้านี้มันไปกับน้ำเยอะ มาแค่3 4 5ตัวเอง จะร้องไห้โทรถังกะละมังปิ๊บ โอเคค่ะ ไปละ